ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับบอยมาที่มัดครับ เปิดไปเสาสองเอ้าแล้วดูครับสกัดทีเดียว โอ้โห เก็บมาได้ทางขวาครับ ยิงไกลลูกนี้ยังไม่ผ่านครับจังหวะสองแบงค์ ดูครับมาต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอยเปิดข้ามฝ้ามาทางซ้ายครับออฟ โยนกลับมาทางขวาทีแบงค์ ให้มา อาร์ม บีบมาลูกนี้แบงค์ไหลแล้วไม่ถึงครับโอ้โห จังหวะสองเอ้ายังได้ยิงแบงค์ยิงเองเลยครับปัดได้ครับผู้สาตู แล้วก็จังหวะนี้ครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางนั้นขวาครับเล่นสั้นเลยครับเพื่อนบอยอาร์มจะแหวกเจอสองครับไม่ผ่านครับดักกลับมาได้ โอ้โหไม่ผ่านแบงค์ครับเอ ไปต่อก็แล้วซ้ายยิงชันแหลกลูกนี้ยังได้เตะมุมครับ ตัดย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับออฟดึงหล่อครับออฟ ให้ตรงกลางมาที่เอครับ เอ ล็อกดูครับรอเพื่อนอยู่เอเอา แล้วแม่จ่ายลูกนี้เพื่อนไม่ได้เติมแล้วครับ โอ้นี่จ่ายตามความรู้สึกเลยโอ้โหเห็นเพื่อนเหลืองไวๆทางซ้ายก็มาจ่ายยัดกันเลยครับ
เจอเด็กสู่สันเหรอ สกอร์อะไร เด็กไม่ยอม เด็กมันยอม
โอ้โหแล้วตัดลูกนี้ฟาวครับบอย เอาแล้วมาดูฟรีคิกครับของบางหว้า FC ครับ วิ่งเข้ามาซัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ แม่ทีเด็ดจริงๆครับโอ้โหจังหวะนี้ซัดจากนอกกรอบเขตโทษครับ โอ้น่าจะเป็นทางด้านทิวครับโอ้โหซัดลูกนี้ โอ้เด็ดดวงจริงๆครับแม่ดูครับ เซนเตอร์ฮาร์ฟของทีมด้วยครับโอ้โหซัดลูกนี้แม่ยิงไม่เหมือนกองหลังเลยครับ โอ้โหเพื่อนบอยดูแล้วไปเสีย set piece จังหวะเมื่อสักครู่เสียหายเลยครับ โอ้โหดูแล้วไปเสมอแล้วครับสำหรับบางหว้า FC ครับ เป็น1-1ครับ แต่เวลาก็ถือว่ายังเหลือค่อนข้างเยอะเลยครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรก มี2ประตูเกิดขึ้นครับตอนนี้1-1ครับแบ่งไปคนละ1ลูก ย้อนกลับมาตั้งใหม่ครับออฟ ออกมาทางขวาครับเอ หลอกครับ1คน แล้วผิวจะผิว2ลูกนี้ไม่ได้ครับ บอยย้อนออกมาทางขวาพี่วัด เปิดต่อมาครับยังโดนเตะทิ้งครับ จ่ายไปลูกนี้ยังติดครับอาร์มยังได้ลูกทุ่มอีกทีครับสำหรับเพื่อนบอยทางขวาครับ เปิดยัดมาเสาแรกเตะทิ้งได้ครับ บอลก็ลึกออกข้างไปครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับเล่นสั้นเลยครับเพื่อนบอย ตอนนี้ผ่านครึ่งทางมาแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ก็ยังเป็นเพื่อนบอยเสมอกับทางด้านบางหว้า FC อยู่1-1ครับ บางหว้า FC เน้นเกมรับครับดูครับ ล็อกมาลูกนี้ดูครับปั๊มกันไม่ผ่านครับแล้วดูเกมสวนกลับครับ ดึงอีกที ตัดข้างมาสวยครับไปลงด้วยครับแล้วโอ้โห จังหวะสองยังได้อยู่เอไหลมาบอยยิงแล้วลูกนี้ทันหลักโอ้โห ไม่ยังตกทิ้งได้ครับผู้สาตู โอ้จังหวะนี้ยังถือว่า super save ครับเตะมุมอีกทีเล่นสั้นเลยครับ ยิงยัดโอ้โหลูกนี้ดูครับผู้สาตูปัดเข้าไม่ออกครับดูเขาไปปัดเข้าประตูเองครับ โอ้โหดูครับทันหลับแล้วเรียบร้อยเลยครับเสาแรกครับโอ้ออฟยิงยัดมาลูกนี้แล้วเปลี่ยนตัวเลยครับตอนนี้เอาพี่วัดออกส่งทดลงมาครับของเพื่อนบอย ตอนนี้ก็ถือว่าตัวผู้เล่นกลับมากันหลายคนแล้วครับของเพื่อนบอยครับ เปิดไม่ผ่านยังได้อยู่ ออฟเบิร์นลูกนี้จะให้เอนี่ไม่ยังลึกเกินไปครับ เราเล่นสั้นมาเลยครับ เปิดทิ้งมาลูกนี้ ซ้ายนายซ้ายต่อครับ กระชากมาทางซ้ายดูครับสุดเส้น จะไปหลบอีกคนนึงยังได้อยู่ครับบางว่า เตะทิ้งครับอ้าวจังหวะสองขึ้นมาดูครับเพนทิ้งสูงครับ ซ้ายยิงติดบล็อกจังหวะสองยิงจะทำไม่ได้ครับ โดนเตะทิ้งไปเลยครับติงลี่ครับเมื่อสักครู่ เป็นลูกทุ่มจากด้านขวาครับของบางว่า FC ครับ เล่นสั้นๆครับ นายโอ้โหเพื่อนนี่ยังไม่พร้อมเล่นเยอะมากจังหวะนี้ พยายามจะไปเล่นกับริมเส้นครับบางว่า FC เล่นสั้นเลยครับ ค่อยๆเซตขึ้นมาครับอาร์ม เปิดข้ามฝ้ามาทางซ้ายครับเพื่อนบอย ออฟโยข้ามฝ้ามาลูกนี้โอ้โหย้อนหลังครับ เสียลูกทุ่มให้กับทางด้านบางว่า FC ครับ นายเช็ดลูกนี้ตรงกลางยังได้อยู่ครับแหมแล้วแต่ช้าครับ ทด ออฟเบิร์นลูกนี้ทางขวายังได้ครับเอ ให้แล้วไปครับแบงค์ซ้ายยิงเลยครับโอ้โห มาชนคายครับลูกนี้ไม่ได้ครับจังหวะสองปั๊มกัน ยังเป็นมาว่าเอ้าแล้วตูบชันแหลบเอาไปจ่ายข้างหลังเอ ยิงเอ้าออกเฉยเลยครับโอ้โห โอ้ลูกนี้ประตูโล่งๆครับ ว่าไปยิงเอามันครับโอ้โหลูกนี้ โอ้โหในลูกนี้แปรอย่างเดียว ขอให้ตรงกรอบที่น่าจะเป็นประตูครับ โอ้โหเอครับดูแล้วลูกนี้จะไปยิงเอามันครับโอ้โหซัดไปนู่นเลยครับ เปิดยาวมาทางขวาครับ สกัดทิ้งมา ลูกนี้เจม ลงมาใหม่ครับเรี่ยวแรงยังดีอยู่ครับให้มา ยิงคราวนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับโอ้โห ตั้งเตะขึ้นมาครับ สาดยาวมาเอ้าทศสกัดผิดเหลี่ยม อย่างเข้าสองครับ จังหวะสองเล่นเร็วเลยครับเจมดึงหลอกสวยมากครับทางซ้าย ให้แล้วทำชิงลูกนี้มันย้อนหลังเจมอีกครับ แล้วจะขอเป็นตัวที่ข้างสนามครับถอดเอนะครับแม่ โอ้โหมีโอกาสเด่นๆทำไม่ได้ครับ นี่ถ้าสกอร์ยังเสมออยู่หรือตามหลังนี่ต้องบอกว่าลูกนี้เสียหายเลย เอาบอยลงมาครับของเพื่อนบอยครับ ถอดเอออกไปครับ บอยต้องสกัดทิ้งครับลูกนี้ ยังเป็นบอลทุ่มของทางด้านบาว่าเอฟซีครับ นาย กัดท่าเข้าในมาดูครับจังหวะนี้ทำชิงหรือเปล่าล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงชันแลบโอ้โหผู้ประตูยังซูเปอร์เซฟครับ แม่ตัวนี้ถลำไปแล้วครับบอลมันชันแลบครับ บังครับ ในวงล้อมจะไถไปได้หรือเปล่าทางขวาดูครับ หลบมาได้หนึ่งแต่เจอสองครับปั๊มแล้วลูกนี้ เอ้า ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห มาดูแล้วว่าเลยจะไปฟ้องเอาฟาวแล้วไม่ฟาวครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหเกาหัวเลยครับบอย โอ้ลูกนี้ดูครับไม่ฟาวครับแล้วดูครับจังหวะหลุดเดี่ยวมาซัดลูกนี้หายเลยครับ ไปติงลี่ครับเมื่อสักครู่ครับโอ้โหซัดต่อครับตาข่ายโล่งๆครับ โอ้โหสาวตูไม่รู้จะทำยังไงเลยครับ จังหวะไปปล่อยให้บอลมันขลุกขลิกขลุกขลิกอยู่ในกรอบเขตโทษครับ โอ้โหดูแล้วตีเสมอแพ้ก็เป็น2-2ครับ นี่จากลูกไม่น่าเสียครับทางด้านเพื่อนบอยครับโอ้มาเสียประตูนี้สำคัญเลยครับ ทำให้บางว่าตอนนี้กลับมาเป็น2-2ครับ โอ้โหเก็บลูกนี้ไม่ดีครับติงลี่ ให้มาอาร์มจะสวนกลับครับเพื่อนบอยฝ่ายตรงกลางไม่ถึงแบงค์ครับ แล้วดูเกมสวนกลับที่ลูกนี้ทางซ้ายมีเติมด้วยครับติงลี่โอ้โห ใจร้อนเกินครับแม่ลูกนี้ หลักตัวเองอะไม่ดีแล้วบอลมันไม่ได้อยู่ในเหลี่ยมที่จะยิงได้ สบายๆครับแม่มันยิงลำบากครับ โอ้ตัวเองก็ใจร้อนด้วยครับเมื่อสักครู่ บอย เก็บแกงออกมาทางซ้ายครับเจ็บ ย้อนกลับมาจังหวะนี้ทด หลอกสองสวยมากครับ โอ้ให้ไม่ผ่านจ้ามอีกที เตะทิ้งเลยครับโตเกียวขึ้นมา ข้างหน้ามีบอยครับ เอาแล้วไปเตะเข้าในมาอาร์มยังดีครับเก็บได้ครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ อาร์ม ให้มาทด จับลั่นครับเราดูสวนกลับลูกนี้เอาแล้วครับให้มา นายยิงแล้วเอ้าโอ้โหจะซ้ำไม่ได้ครับ ดูแล้วจับบอลไม่ติดมือครับผู้สาตูครับโอ้โหลูกนี้เกือบโดนซ้ำครับ ดีที่จังหวะมันยังไม่ค่อยเป็นใจกับทางด้าน บางหว้า FC ครับ ไปมุมทางซ้ายครับ ออกไปลุกพุ่งครับจังหวะนี้ เล่นสั้นครับ นาย เปิดชันแลบแล้วเอาโหบอลไม่ค่อยติดมือครับวันนี้ ทิ้งยาวมาแล้วเช็ดลูกนี้โอ้โหยังเกือบเอาแล้วแบงค์เก็บได้ครับ ซ้าย ไหลมาบอยเปิดแน่งๆเอ้าโอ้โหเจมส์ครับแม่ลูกนี้จะจับบอลครับ โอ้โหนี่ไม่ยิงจังหวะแรกจะไปจับบอลแล้วเหยียบบอลไม่โดนครับโอ้โหลูกนี้เสียของเลยครับ มองไกลแล้วทิ้งมาลูกนี้ไม่ได้ครับ ทด หลบมาหนึ่งแล้วให้ทางซ้ายครับเลือกมาที่เจมส์ เจมส์รอเพื่อนอยู่ครับ จะกลับทางเดิมออกมาดีด้วยครับลูกนี้บอยเอาไปจับบอลยาวอีกครับ ข้างหน้ามีนายอาแล้วครับสวนกลับสองคนครับ จัดท่าลูกนี้บอลยังติดขาอยู่แต่ว่าแหมเล่นต่อไม่ได้ครับ ยอมเตะทิ้งไปเลยครับ ยิงเสาแรกก็ไม่ดีครับอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วโอ้โหเสมอ 2-2 ครับตอนนี้ บางหว้า FC เกมนี้ต้องบอกว่าผู้เล่นกับมาค่อนข้างจะพร้อมทีเดียวครับ เปิดยาวทิ้งขึ้นมาครับบางหว้า FC โอ้โหแล้วโหม่งลูกนี้จะชงให้เพื่อนครับ เอาแล้วครับสวนกลับครับเพื่อนบอยทดอาร์ม พลิกแล้วบังลูกนี้ทางซ้ายมีเติมครับแบงค์ ซ้ายโอ้โหยิงลูกนี้เต็มข้อเลยครับแล้วบอลไม่ออกครับข้างหน้ามีด้วยครับบางหว้า FC ให้มานาย แล้วลูกนี้เปล่าครับโอ้อาร์มจะไปอ้อมครับแม่ โอ้โหแต่สิแจกครับโอ้โหอาร์ม ดูเจตนาด้วยครับจังหวะนี้เหมือนเอาคืนครับ เดี๋ยวสิให้ใบเหลืองกับทางด้านเพื่อนบอยไปครับเมื่อสักครู่ ตั้งเตะขึ้นมาครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับตอนนี้ครับของ เวลาในครึ่งแรกครับ ก็ยังเสมอกันอยู่ที่2-2นะครับ ทดเวลากันไม่นานครับ1 นาทีเท่านั้นครับครึ่งเวลาแรก เดี๋ยวต้องดูกันว่า โอกาสที่จะจบด้วยผลเสมอในครึ่งแรกเนี่ยมีสูงแล้วครับ เจมย้อนกลับมาแบงค์เอาแบงค์ไปจับบอลยากครับลูกนี้ติงลี่ทางขวาคนเดียวจริงปัดได้แล้วซ้ำหรือเปล่าไม่มีครับ แบงค์ตู้ก็ไปเล่นยากเพื่อนนี่เซ็งเลยครับอ้าวพักลูกนี้ กระดกต่อทางซ้ายครับบอยมงโชงมาเจม ยาวครับ อ้าวยังเก็บได้ครับ ต่อส้นอย่ามาทด ให้ตรงกลางครับเจมซ้ายมีแบงค์ครับตั้งป้อมยิงลูกนี้ไม่ผ่านอีกครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมไปก่อน